สับปะรดแตงโมยักษ์
โอ้โห
เอาเอายังไงกันดีเออ
ข้ามเลยเนาะ เป็นยังไงจะเอายังไง
สับปะรดด้วยแตงโมยักษ์ด้วยมาพอกันเลยนะเมื่อกี้นี้นะจะกินของร้อนหรือของเย็นนะฮะแต่เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะไปรู้จักกับสับปะรดแตงโมยักษ์
อ่ะสับปะรด ค่ะ
เป็นสับปะรดไม่ใช่แตงโมเออแต่ทำไมถึงชื่อสับปะรดแตงโมยักษ์ไปชมดิ
ฮะ
นี่ เออ
ไหน
ยังไงกัน
โอ้เป็นยังไงอ่ะ
นะ
ใช่
คุณกาญจนาหงส์นะครับและก็สามีชาวไต้หวันครับเขาปลูกสับปะรดแตงโมยักษ์บนพื้นที่กว่าสามร้อยไร่ นะคุณในพื้นที่หมู่ห้าตำบลหนองบอนอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดนะครับตอนนี้เขาเริ่มเก็บผลผลิตส่งขายได้แล้วคุณกาญจนาเนี่ยเขาบอกว่าการดูแลสับปะรดแตงโมยักษ์เนี่ยค่อนข้างพิถีพิถันต้องใช้ผ้ายางคลุมดินบริเวณร่องสับปะรดเพื่อเก็บความชื้นป้องกันโรคและแมลง
ค่ะ
ความเหลืองของเขานะคะ
ปลูกนานประมาณ สิบสองถึงสิบสี่เดือนโอ้ปีกว่าเนี่ยนะครับ
ความความหวานของเขาจะขึ้นตาม
อืม
ก็เก็บผลผลิตได้นะฮะส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะขายส่งจีนแล้วก็ขายทางออนไลน์อ๋อหน้าตาเป็นแบบนี้หน้าตาสวยด้วยเมื่อกี้นี่นะครับ
ใช่
โดยมีผลใหญ่น้ำหนักเนี่ยประมาณ สามถึงห้า กิโลกรัมนะครับ
ปลูกสับปะรดต้องมีดต้องคมนะคะพี่
เก็บกินได้ขณะผล ยังดิบสีเขียว
คนทำสับปะรดจะรู้ดีเนาะ
อ๋อ
เมื่อสุก
เมนหลักก็คือนั่นแหละ
เปลือกเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองเปลือกจะบางรสชาติหอมหวานนุ่มนวลไม่กัดลิ้นเออเรากลัวเนาะกิน
มีด คือไม่ดีเลย อันนี้หมด อันนี้ลูก
เนาะ
สับปะรดแล้วบางทีเนี่ยแพ้นะเขาก็กัดเหมือนกันนะแสบเหมือนกันนะ
มันจะแสบ อืม
แต่อันนี้ไม่กัดลิ้นนะครับและที่สำคัญนั่นก็คือเวลาปอกกินเนี่ยสามารถผ่าเหมือนแตงโมได้เลยไม่ต้องเลาะตาออก
ค่ะ
อืมคุณไปฟังเสียงเจ้าของสวน
นะ
จะรู้ดีเนาะ
กันครับ
แต่ของเราคือคุณเดินไปที่สวน ปอกหยิบสับปะรดออกมาหักหักแล้วคุณก็กินได้เลย ปอกชิมได้เลยอะไรอย่างเงี้ย คือไม่ต้องผ่านกรรมวิธีไม่ต้องแช่น้ำเกลือไม่ต้องทำอะไรแล้ว
คือรสชาติเด่นของเรามันเป็นยังไงพี่
อ่า ก็คือมันหวานไม่กัดลิ้น และเวลาคุณปอก
อืม
เวลาคุณปอก คุณก็ปอกแบบแบบแตงโมได้เลยอะค่ะ คือไม่ต้องไปเลาะตาไม่ต้องไม่ต้องทำอะไรคือคือปอกแบบ
เออ
ปอกเปลือกออกแล้วเปลือกบางด้วย
เฮ้ยเก๋เนาะ
เก๋มาก
ตาของมันคือไม่ลึกอ่ะเขาสามารถขวานทิ้งไปได้เลยอ่ะเหมือนเหมือนเหมือนปอกเปลือกไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม ค่ะ ใช่
แล้วก็ผ่าแบบแตงโมกินได้เลยนะฮะเออน่าชิมจังเลยรสชาติเขาบอกว่าดี